คนเฮา การที่ว่าถูกเหยียดหยาม ถูกมองในภาพลบที่ว่าเป็นสิ่งที่บ่ดี ก็มักสิมีความโมโหใส่กัน ถูกติเตียนแน่ ถูกเว้าดูถูกดูแคลนแน่ มักสิมีความโมโห คนบ่ยอมกัน เราเรียกว่าทิฏฐิ ผู้ละคนก็บอกว่าได้เว้าว่าได้ เว้าขึ้นกับปากขึ้นกับเครียดให้กันโลด แต่สิฆ่าสิตีกัน คนทุกวันนี้มองหน้ากันก็ไม่ได้ เกิดอารมณ์บ่พอใจ ตีกันฆ่ากัน พยาบาทเกลียดแค้น น้ำขาน้ำตี คนบ่ยอมกันที่ความหมาย มึงด่ากูกูก็สิไปด่ามึง มึงตีกูกูก็สิหาทาง แก้แค้นโต้ตอบ ความพยาบาทความอาฆาต บ่มีความปราณีต่อกัน ไฟโทสะไฟโมหะสุมเข้ามา ทำให้เกิดฆ่ากัน อวิชชาปิดบัง บ่เห็นความดี เห็นแต่ความชั่ว สร้างแต่ความชั่วใส่ตัวเอง คนมันบ่ยอมกัน ก็เกิดขึ้นมาก็ถือว่าโตทอกันห้อยทอกันแล้ว บ่ยอมกัน มึงด่ากูได้กูก็ด่ามึงได้ มึงตีกูได้กูก็ต้องตีมึงได้ ตีต่อหน้าบ่ได้กูจะเอาลับหลัง เอาตอนเผลอ มันเป็นอยู่อย่างนี้ เปรียบเสมือนพวกที่ว่าบ่ทำการทำงาน คิดลักเล็กขโมยน้อย มันก็บ่เฮ็ดบ่สร้างเวียกงานการมันก็บ่ทำ ถ้าจอบถ้าลักเอาของเขา เวลาเขาเผลอ เวลาเขาบ่อยู่ ไปงัดบ้านงัดซอง พวกนี้เป็นเปรต เป็นเปรต ชอบขอกินพวกนี้ไม่ชอบสร้าง ชอบขโมยกิน เมื่อไปลักไปจกเจ้าของเขามาเห็น กลัวความผิดย่านเขาจับ สัตว์นรกสิงใจ ตัดสินใจฆ่าเจ้าของบ้าน ตีเจ้าของบ้าน โดยบ่นึกถึงบาปถึงบุญว่าสิเป็นกรรมเป็นเวรบ่ ตีเขาแล้วฆ่าเขาแล้วก็บ่ใช่ว่าตัวสิดี บ่ใช่ว่าตัวสิรอดได้ ต้องติดคุก ตกนรกหมกไหม้ ตกนรกทั้งเป็น เขาใส่ตวนเขาไปจองไปจำไว้ ต้องชดใช้กรรมที่ฆ่าเขา ตามกำหนดกฎหมายที่เขาสิตัดสิน บ่มีผลดีมีแต่ผลเสีย ผัวเมียที่ตีกันฆ่ากัน ก็ย้อนทิฏฐิสูงบ่ยอมกัน ผัวกะเจงเมียกะเจง ไฟต่อไฟใส่กัน ความชิบหายจึงเกิดขึ้น บ่ดีทั้งสองฝ่าย ถึงว่าแม่นเมียตายผัวก็ไปติดคุก ผัวตายเมียก็ไปติดคุก คนรับกรรมรับโชคชะตาดำเนินชีวิตกินต่อไปผู้ใดก็คือลูก บุตรีบุตตากันลูกใหญ่แล้วก็ไข่แน่ แต่ถ้าลูกยังเด็กๆอยู่ล่ะ ขาดพ่อขาดแม่ แม่ก็ตายพ่อก็ติดคุก ไผล่ะสิเลี้ยงสิเกียขาดความอบอุ่น แล้ววันนี้การกระทำก็เป็นตัวอย่างให้ลูกเห็น เป็นตัวอย่างให้ลูกดูในสิ่งที่ไม่ดี คันมันบ่จดบ่จำเอากับใครอยู่ ถ้ามันจดจำฝังใจไว้ล่ะ มันสินำไปปฏิบัตินำ เกิดความยุ่งยากอีก บ้านเมืองเฮาทุกวันนี้มันจึงร้อน สามีภรรยาที่ตีกันฆ่ากัน ลูกหลานติดยาเสพติด ขาดจากความอบอุ่นจากบิดามารดา ขาดความบอกความสอนของพ่อของแม่ สามีภรรยาที่แตกแยกกัน ก็บ่ใครสนใจกัน กันสนกันสนกันทางที่บ่ถูก ผู้เมียก็ระแวงผัวไปเฮ็ดงาน มีสู่มีจีกบ่เพราะว่า ผู้ผัวก็ระแวงเมีย ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานมีสู่มีจีกบ่ มันเป็นลักษณะแบบนี้ เกิดบ่ไว้ใจกัน จึงได้ตีได้ฆ่ากัน ว่าปากันให้กันพิษกัน หนีจากกันก็บ่พอสามมือไปง้อกัน ง้อกันบ่ขึ้น ความโมโหโกรธขึ้นเขาอีก ฆ่ากันยิงกันเอาลูกปืนไปง้อกันเอามีดไปง้อกัน อย่างที่เฮาเห็นข่าว ตีกันฆ่ากันสารวนกัน เนี่ยแล้วจึงได้เห็นข่าวแตกแยกไปเสมอเสมอ วัยรุ่นก็ติดยาติดยา โบราณเพิ่นว่า เด็กน้อยซุมื้อนี้บ่ฟังความผู้เฒ่า เขาสิขี่ตะมาบักจัน ไปเที่ยวเด่นวิ่งแล่นท้าตาย เขาจับคู่ได้ เป็นคู่ ไปนั่งอยู่น้ำมุมมืด บอกว่าได้ตามยุคตามสมัยเขา เนี่ยมันก็แปลกมันเรามันเป็นลักษณะแบบนี้ มันจึง สังคมเฮามันวุ่นวายหลายคุณพ่อคุณแม่ กันผู้ใดมีศีลมีธรรมเขาวัดเขาว่า ก็จังสิมีความสุข ตัดห่วงลูกห่วงหลานตัดห่วงทรัพย์สมบัติห่วงบ้านห่วงเฮียนห่วงซ่านออก เนี่ยความสุขความเจริญเฮามันก็เกิดขึ้น ถ้าผู้ลางคนก็หลงโลภห่วงลูกห่วงหลานย่านตัดลุ่มปกกุมปากกุมท้อง ลางคนก็ห่วงสมบัติให้หน้าสาโทตายไปแล้วลูกหลานมันสิรักษากุมบ่เพราะว่า ผู้ลางคนก็ย่านหลานอึดอยากอึดกิน หลานยาน หาอยากหากินบ่เพียงบ่พอ ไปใส่ก็ห่วงตะลูกตะหลาน นี่แหละก็คืออุปนิสัยของมนุษย์โลก ความรักความผูกพันก็เกิดขึ้นมีเป็นธรรมดา บ่ว่าไผ อย่างนี้เนาะ อนุโมทนาสาธุเด้อ <laughs>